คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง หากเป็นผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ อย่างไรก็ขอฝากช่องน้อยๆ อย่างช่องเก้าอี้มุมห้องเอาไว้ด้วยนะคะ และตอนนี้ทุกท่านก็กลับมาพบกับแอดมุมห้อง ในจัดมาเล่า EP ที่ 11 แมงมุม สัตว์เก่าแก่ที่สุดในโลก ปัจจุบันมีใครหลายคนต่างสนใจเลี้ยงสัตว์กันมากขึ้น ด้วยความหลงใหล และคงอยากที่จะอนุรักษ์ไว้ซึ่งความสวยงามในตัวของมัน แม้ว่ามันอาจจะเป็นความสวยงามที่อาจเป็นอันตรายได้ก็ตาม สัตว์ที่เราจะมาพูดถึงกันในตอนนี้ก็คือ แมงมุม มีตำนานกล่าวขานถึงเจ้าสัตว์ขายาวก้นมนอย่างแมงมุมเอาไว้ไม่มากมายนัก ตำนานแรกที่จะกล่าวถึงก็คือ อารักเน่ หรือปีศาจแมงมุมทอผ้า อารักเน่ถูกนำมาสร้างในรูปแบบใหม่ ทั้งในแบบภาพยนตร์ การ์ตูน หรือแม้กระทั่งเกมออนไลน์ แต่ที่มาของปีศาจตนนี้ไม่ได้สวยงามเหมือนเช่นเทพเจ้า อารักเน่เป็นเรื่องที่ถูกเพิ่มเติมในตำนานเทพปกรณ์นำของกรีกในภายหลัง ซึ่งชื่อของอารักเน่นั้นมีความหมายว่า แมงมุม อารักเน่เป็นลูกสาวของอิสมอน ชาวโคโลฟอน นางเป็นช่างย้อมขนแกะที่โด่งดัง นางเป็นช่างมืออาชีพของไฮเพปาในลิเดีย นางมีความสามารถเทียบเท่ากับช่างมืออาชีพในปัจจุบัน และใครหลายคนก็ยกย่องในตัวของนาง นางเป็นสาวทอผ้าที่มีฝีมือดี จนกระทั่งนางถือดีในทักษะของตนเอง และเริ่มโอ้อวดว่าฝีมือการทอผ้าของตนเองนั้น เยี่ยมยอดกว่าเทพีอาเทนา ซึ่งเป็นเทพีแห่งการทอผ้าเสียอีก เทพีอาเทนาถึงแก่โทสะเมื่อได้ยินเช่นนั้น แต่ก็ได้ให้โอกาสอารักเน่แก้ตัว เทพีอาเทนาได้จำแลงกายเป็นหญิงชราเพื่อไปเตือนอารักเน่ว่าอย่าท้าทายเทพเจ้า หากแต่อารักเน่กลับกล่าวเสียดสี และขอให้มีการแข่งขันขึ้น เพื่อพิสูจน์ฝีมือของตน เทพีอาเทนาจึงกลับคืนสู่ร่างเดิม และเริ่มการแข่งขันขึ้น เทพีอาเทนาเลือกที่จะทอผ้าลวดลายตอนที่นางมีชัยเหนือเทพโพไซดอน ในการแข่งขันเพื่อตั้งชื่อเมือง และชาวเมืองเอเธนส์ก็ได้ตั้งชื่อเมืองตามพระนามของนาง ส่วนลายผ้าของอารักเน่นั้นเป็นเรื่องราวของเทพซุส เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่มหาเทพแอบมีสัมพันธ์ชู้สาว แปลงกายไปลักพาตัวสาวๆอย่างเจ้าหญิงลีดา ยูโรปา และองค์หญิงดาเน ถึงแม้ว่าเทพีอาเทนาจะยอมรับฝีมือการทอผ้าของอารักเน่ยอดเยี่ยมไร้ที่ติ ทว่าหัวข้อที่นางหยิบยกขึ้นมาใช้เป็นลวดลายทำให้เทพีไม่พอใจอย่างมาก ในที่สุดเทพีอาเทนาก็หมดความอดทนลง พระนางได้ทำลายผ้าทอผืนนั้น และทำลายที่ทอผ้า รวมทั้งทุบศีรษะของสาวทอผ้า อารักเน่บรรลุแก่ความเขลาของตน และรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก นางจึงวิ่งหนีออกไป และทำการแขวนคอตาย เทพีอาเทนานึกสงสารหญิงทอผ้า พระนางจึงพรมน้ำจากดอกอะโคไนท์และปลดเชือกที่ผูกคอซึ่งกลายเป็นใยแมงมุม ขณะที่ร่างของอารักเน่ก็เปลี่ยนเป็นร่างแมงมุม เรื่องราวบ่งบอกว่าต้นกำเนิดของการทอผ้าได้เลียนแบบมาจากแมงมุม และเชื่อกันว่าได้รับการปรับปรุงเป็นครั้งแรกในกลุ่มประเทศทางเอเชียตะวันตก แต่บางตำราก็เล่าว่าเทพีอาเทนากล่าวว่า เรื่องราวที่อารักเน่ทอนั้นเป็นการลบหลู่เทพเจ้า อาเทนาโมโหจึงทำลายผ้าทอทิ้ง และได้สาปให้นางกลายเป็นปีศาจแมงมุม ต้องชักใยไปตลอดชีวิต ซึ่งความทะนงตนและความโอ้อวดตนยกตนเทียบกับเทพเจ้า แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง มันจึงเป็นสาเหตุทำให้อารักเน่ต้องคำสาป หากเปรียบกับปัจจุบันแล้วก็คงเหมือนกันกับคนที่มีฝีมือ แต่กลับพูดจาโอ้อวดตน จนทำให้ผู้อื่นเกิดความคับแค้นใจ ในที่สุดสิ่งที่โอ้อวดมาทั้งหมดนั้น ก็ย้อนกลับมาทำลายตนเอง และต้องมาทุกข์ทรมานกับคำพูดของตนอยู่ชั่วกาลนาน นอกจากตำนานของกรีกแล้ว ยังมีตำนานของญี่ปุ่นที่กล่าวถึงแมงมุม ตำนานซูชิกุโมะ แมงมุมยักษ์สุดโหด คำว่าซูชิกุโมะ แปลตามตัวอักษรญี่ปุ่นมีความหมายว่าแมงมุมโสโครก เจ้าซูชิกุโมะมีใบหน้าคล้ายยักษ์ บางก็ว่าคล้ายเสือโคร่ง มีแขนขาใหญ่ยักษ์ครบทั้ง8ขาเยี่ยงแมงมุม มันสวมใส่ชุดยูคาตะขนาดใหญ่ น่าแปลกว่ามันใส่เข้าไปได้อย่างไร เป็นประเด็นที่น่าสงสัยว่ามันเป็นพวกยักษ์แปลงกายมา หรือเป็นแมงมุมยักษ์ที่จำศีลจนตะบะแก่กล้ากันแน่ พวกมันอาศัยอยู่ในภูเขาลึก มักดักจับนักเดินทางกินเป็นอาหาร เรื่องราวของมันชัดเจนขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 14 เรื่องเล่านี้ถูกแบ่งออกเป็น2เรื่อง เรื่องแรก เจ้าแมงมุมปรากฏกายขึ้นกลางเมืองหลวง เนื้อหาใจความว่า ในช่วงสมัยเฮอัน ท่านโชกุนมินาโมโตะ โยริมิสึ ป่วยหนักรักษาอย่างไรก็ไม่หายเสียที ขนาดทำพิธีปัดรังควานก็ไม่หาย กลางดึกคืนหนึ่ง เกิดปรากฏมีพระสงฆ์รูปร่างสูงใหญ่รูปหนึ่ง ปรากฏกายขึ้นในห้องนอนของท่าน พระรูปนั้นเดินตรงเข้ามาหาท่านโยริมิสึพร้อมปล่อยใยแมงมุมใส่ทันที ท่านตกใจสะดุ้งตื่นจึงฉวยดาบขึ้นฟัน ผู้ดูแลได้ยินเสียงดังจึงรีบรุดเข้ามาดู พบรอยเลือดหยดเป็นทางยาว จึงได้เกณฑ์ข้ารับใช้ออกเดินทางตามรอยเลือดนั้นไป จนถึงเนินดินที่คาดกันว่าเป็นรังของมัน ทั้งหมดลงมือขุดดิน ฉับพลันมีแมงมุมตัวใหญ่ยักษ์โผล่ขึ้นมาพ่นใยออกหมายทำร้ายทุกคน แต่ทุกคนก็ได้ช่วยกันฟันแทง จนในที่สุดมันก็ตาย และท่านโชกุนก็หายเป็นปกติ เรื่องที่สองมีอยู่ว่า ท่านโชกุนโยริมิสึได้นำกำลังกองทหารเดินทางเข้าป่า เพื่อลาดตระเวนแถบภูเขาทางทิศเหนือ ในจังหวัดเกียวโตในปัจจุบัน ท่านและกองกำลังได้พบกับหัวกะโหลกบินได้นับร้อยหัว มันบินหายเข้าไปในป่า ท่านรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง จึงได้เร่งฝีเท้าติดตามไป ทำให้ท่านได้พบกับดวงวิญญาณที่มีสีหน้าทุกข์ทรมานนับร้อยนับพันที่เนินดิน ในตอนใกล้พลบค่ำท่านจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปยังที่พักและกลับมาใหม่ในเวลาเช้าตรู่ เมื่อท่านเดินทางมาพร้อมกองทหาร กลับพบเจอหญิงสาวหน้าตางดงามสุดพรรณนา นางใช้ทุกวิถีทางล่อลวงและบ่ายเบี่ยงความสนใจของท่านโชกุนจากเรื่องหัวกะโหลกบินได้ ท่านโยริมิสึไม่ได้หลงเชื่อเล่ห์กลใดๆ ท่านใช้ดาบฟันเข้าที่ชุดของนาง และนางก็ได้หายวับไปทันที ทิ้งไว้เพียงรอยเลือดสีขาว ท่านโชกุนได้ระดมกำลังพลออกตามรอยเลือดนั้นไป จนมาถึงถ้ำขนาดใหญ่ภายในหุบเขาลึก ที่นั่นมีแมงมุมตัวใหญ่ยักษ์มหึมา อันเป็นร่างแท้จริงของนางปีศาจ จึงได้บังเกิดเป็นสงครามขนาดย่อมของมนุษย์และปีศาจ ท่านโชกุนได้ตัดหัวปีศาจแมงมุมจนขาดกระเด็น ทำให้พบกะโหลกมนุษย์ที่มันจับกินไปแล้วมีมากถึง 1,990 หัว เมื่อจ้วงแทงเข้าที่สีข้าง ก็จะมีลูกๆของมันร่วงกราวลงสู่พื้นอีกเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งหัวกะโหลกมนุษย์อีก 20 กว่าหัว เจ้าแมงมุมตัวนี้นับว่ากินคนมามากกว่า 2,000 คน ทำให้ดวงวิญญาณของคนตายไม่อาจไปสู่สุคติ จึงมาวิงวอนขอความช่วยเหลือจากผู้ที่ผ่านมาพบเห็น และก็สำเร็จที่พวกเขาได้รับการปลดปล่อยโดยท่านมินาโมโตะโยริมิสึ นี่คือเรื่องราวอันเล่าสืบกันมาแต่โบราณกาลของเพชฌฆาตมากขาอย่างแมงมุม ในปัจจุบันนี้แมงมุมยังคงได้รับความสนใจจากใครหลายคน ซึ่งเป็นทั้งนักสะสม ผู้ใฝ่ศึกษา หรือผู้ที่ชื่นชอบเป็นการส่วนตัว เพราะเมื่อมองให้ดีแล้ว ความจริง แมงมุมก็สวยงามไม่น้อยเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่ในโลกมาอย่างยาวนาน นักวิจัยคณะวิทยาศาสตร์ จุฬา พบแมงมุมฝาปิดโบราณแม่วงชนิดใหม่ของโลก คาดว่ามีมาก่อนยุคไดโนเสาร์ตั้งแต่ 330 ล้านปีก่อน พิษน้อย พฤติกรรมแปลก สร้างฝาปิดโพรงพร้อมเส้นใยพิเศษจับเหยื่อแม่นยำ เป็นดัชนียืนยันผืนป่าแม่วงยังคงอุดมสมบูรณ์ ทีมนักวิจัยจากศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านกีฏวิทยา ภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำโดยนายวรัตน์ ศิวัยพราหมณ์ นิสิตระดับปริญญาโท ค้นพบแมงมุมฝาปิดโบราณแม่วง ที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า ลิฟิเตียส แม่วงเอนซิส ระหว่างการลงพื้นที่สำรวจป่าแม่วงตอนเหนือ เมื่อช่วงปี 2558 ที่ผ่านมา นายวรัตน์ ศิวัยพราหมณ์ นิสิตระดับปริญญาโท ภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเผยว่า แมงมุมฝาปิดแม่วง เป็นแมงมุมฝาปิดที่มีขนาดประมาณ 10-20 เซนติเมตร เป็นแมงมุมฝาปิดโบราณชนิดที่ 97 และชนิดที่ 33 ที่ค้นพบในประเทศไทย จากแมงมุม 46,000 ชนิด จัดเป็นสัตว์ฟอสซิลที่มีชีวิตชนิดหนึ่ง กล่าวคือมีลักษณะที่ยังเหมือนกับบรรพบุรุษแมงมุมฝาปิดโบราณ ที่มีชีวิตอยู่บนโลกมาประมาณ 300 ล้านปี ซึ่งถือว่ามีความเก่าแก่กว่าไดโนเสาร์ แต่ที่ยังสามารถดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้จนถึงปัจจุบัน สันนิษฐานว่าเป็นเพราะแมงมุมมีอัตราการเผาผลาญพลังงานต่ำ มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้ดี ทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แม้ยุคสมัยและสภาวะแวดล้อมจะเปลี่ยนไป ลักษณะพิเศษของแมงมุมฝาปิดโบราณ คือ ปล้องท้องที่จะเป็นปล้อง ต่างจากแมงมุมโลกใหม่ ที่ท้องจะเชื่อมกันเป็นแผ่นเดียว แต่ยังคงมีต่อมสร้างพิษที่ส่วนหางของเขี้ยว ซึ่งจะออกฤทธิ์เฉพาะกับสัตว์เล็กที่เป็นเหยื่อ แต่พิษนั้นไม่มีอันตรายต่อมนุษย์ อาศัยอยู่เฉพาะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วง ตามโพรงใต้ดิน ที่ระดับความสูงมากกว่า 1,000 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ทำให้พบเห็นได้ไม่ง่ายนัก เพราะใช้เวลาเกือบทั้งช่วงชีวิตอยู่ใต้ดิน ซึ่งจะมีการสร้างฝาปิดเพื่อพรางตัวจากผู้ล่า และมีเส้นใยรัศมีพิเศษเพื่อรับแรงสั่นสะเทือน ทำให้จับสัญญาณและทิศทางของเหยื่อเวลาใกล้เข้ามา ทำให้เปิดหลุมเพื่อออกมาตะครุบแมลงได้อย่างแม่นยำ ซึ่งลักษณะการสร้างเส้นใยแบบรัศมีนี้ พบเฉพาะแมงมุมที่อาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมการสร้างทางออกสำรองในการหนี ซึ่งไม่ค่อยพบในแมงมุมชนิดอื่นอีกด้วย ดร.ณัฐพล วาริศ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ปรึกษาและหัวหน้าโครงการวิจัยเผยว่า เหตุที่ทำการศึกษาวิจัยแมงมุม เป็นเพราะแมงมุมเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญในระบบนิเวศฐานะผู้ล่า ทว่ามันเป็นสัตว์เล็กที่คนไม่ค่อยให้ความสำคัญ ทั้งที่มีความหลากหลายสูง และเป็นตัวบอกกลไกความเป็นไปของระบบนิเวศได้เป็นอย่างดี เช่นการค้นพบในครั้งนี้ เป็นการแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ป่าแม่วงยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ทำให้พบแมงมุมชนิดนี้อาศัยอยู่ เนื่องจากแมงมุมกลุ่มนี้มีความจำเพาะต่อพื้นที่สูง และมีความสามารถในการกระจายพันธุ์ต่ำ สุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ หากพื้นที่ป่าไม้ลดจำนวนลง แมงมุมฝาปิดโบราณแม่วงนี้ จึงเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าแม่วง อันเป็นความหวังของพื้นที่ป่าตะวันตกได้เป็นอย่างดี ไม่น้อยไปกว่าป่าห้วยขาแข้งและทุ่งใหญ่นเรศวร สำหรับแนวทางการอนุรักษ์ในอนาคต ดร.ณัฐพลเผยว่า จะเป็นไปในแนวทางการหารือกับกรมอุทยานแห่งชาติ ให้จัดการเรื่องความเข้มงวดของนักท่องเที่ยว ที่อาจมีจำนวนมากขึ้นเพราะเข้าไปดูแมงมุม ส่วนแผนการติดตามการแพร่กระจายพันธุ์หรือการสูญพันธุ์ อาจมีการติดตั้งเครื่องมือ RFID ซึ่งเป็นโครงการในอนาคต และในขณะนี้ได้นำแมงมุมบางส่วนออกมาทดลองเลี้ยงในห้องทดลอง เพื่อหาวิธีขยายพันธุ์ ซึ่งได้ผลค่อนข้างดี นอกจากนี้อาจจะมีการวิจัยเส้นใยชนิดพิเศษของแมงมุมชนิดนี้ เพื่อประโยชน์ทางด้านวัสดุศาสตร์ในอนาคต ทั้งนี้การแถลงข่าวการค้นพบแมงมุมฝาปิดโบราณแม่วง จัดขึ้นในวันที่ 20 กันยายน ปี 2560 ณ อาคารเคมี 2 คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นับเป็นการค้นพบที่น่ายินดีและน่าสนใจมากทีเดียว แต่ก็คงไม่น่าตกใจและระทึกขวัญ เท่ากับการค้นพบแมงมุมของชายคนนี้ แมงมุมยักษ์โผล่หน้าต่างบ้านแต่ไม่ไล่ เก็บไว้กินแมลงในสวน ชายชาวออสเตรเลียพบแมงมุมขายาวขนาดยักษ์ ที่ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าต่างบ้านของเขา ขณะกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ โดยคาดว่าตัวของมันมีขนาดใหญ่เท่ากับฝ่ามือของเขา และมันทำเสียงเคาะจนแมวของเขาถึงกับหวาดกลัว ภาพของแมงมุมขายาวตัวยักษ์ถูกโพสต์ลงบนเว็บไซต์ Reddit ระบุว่าเขาไม่ได้คิดที่จะกำจัดหรือไล่มัน แถมมันยังมีชื่อเล่นว่าจอฟฟรีย์อีกด้วย ผู้ใช้ Reddit คนอื่นๆ ก็ได้แสดงความคิดเห็นอย่างขบขันว่า สัตว์ป่าในเมืองซิดนีย์คงเป็นปัญหาเล็กน้อยสำหรับเขาเท่านั้น ซึ่งแมงมุมขายาวเป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงในทางไม่ดีในประเทศออสเตรเลีย จากการที่มันชอบไปปรากฏตัวอยู่บริเวณหน้าปัดรถยนต์ อย่างไรก็ดี แมงมุมมักจะเป็นที่หวาดกลัวของใครหลายคน เพราะความว่องไว ตัวใหญ่ มีขนยุบยับ และอาจมีพิษ จากกรณีนายสุรชัย วรเดชากุล อายุ 57 ปี ชาวบ้านปานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เสียชีวิตภายในห้องนอน โดยญาติพบมีรอยเขี้ยว2จุดที่เอวและข้อศอก รวมทั้งยังเจอบึ้ง หรือก็คือแมงมุมยักษ์ ต้องสงสัยกัดขณะหลับจนตาย เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม นายประสิทธิ์วงศ์พรหมผู้เชี่ยวชาญด้านแมงมุมให้สัมภาษณ์ว่า จากที่ตนอ่านข่าวไม่อยากจะฟันธงว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเป็นเพราะถูกตัวบึ้งกัด เพราะที่ผ่านมายังไม่เคยมีข้อมูลว่ามีผู้เสียชีวิตเพราะถูกตัวบึ้งกัดเลย มีเพียงได้รับบาดเจ็บเป็นแผลเวอะหวะตามผิวหนัง สร้างความเจ็บปวด และทำให้เกิดแผลเป็นได้เท่านั้น อย่างไรก็ตามในส่วนนี้ไม่รวมถึงผู้ที่อาจจะมีอาการแพ้อยู่แล้ว ซึ่งอาจมีอาการรุนแรงได้ สำหรับตัวบึ้งจัดว่าเป็นแมงมุมชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเมืองไทย และถือว่ามีพิษร้ายแรงเป็นอันดับ2รองจากแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลที่มาจากต่างถิ่น โดยปกติแล้วมันจะหากินโดยการขุดรูอยู่ตามพื้นดิน และชักใยมาปิดปากรู เพื่อจับอาหารพวกแมลงปีกแข็งต่างๆ ส่วนตัวผู้ในบางฤดูพบว่าอาจจะออกมาตามบ้านเรือนของมนุษย์ที่อยู่ใกล้ป่า เพื่อจับคู่ผสมพันธุ์ รวมทั้งหาแมลงกิน เนื่องจากบ้านคนเมื่อเปิดไฟจะมีแมลงมาตอม และตกลงสู่พื้น บึ้งตัวผู้จึงจะมาหากิน ปัจจุบันมีรายงานว่าพบอยู่ในประเทศไทย 15-16 ชนิด ก่อนจากกันขอทิ้งท้ายไว้กับภาพของเจ้าขายาว ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมันมีขนาดใหญ่เท่ากับสุนัขตัวหนึ่งเลยทีเดียว พิดานาสกากี้ นักกีฏวิทยา และช่างภาพของพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ชาวอเมริกัน ได้เดินทางเข้าไปสำรวจป่าในประเทศไกอานา ขณะที่เขาเดินสำรวจนั้น เขาได้ยินเสียงเดินของสัตว์บางสายพันธุ์ และเมื่อเจอกลับพบว่ามันเป็นแมงมุมที่มีขนาดเท่าลูกสุนัข เมื่อกางขาออก พบว่ามันมีขนาดใหญ่ประมาณ 30 เซนติเมตร เป็นแมงมุมสายพันธุ์เดราโพซาบรอนดิ ที่ได้รับการบันทึกจากกินเนสบุ๊กว่าเป็นแมงมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ใครหลายคนอาจจะมีความกล้าจะจับเจ้าแมงมุมนะคะ แต่แอดไม่กล้าหรอกค่ะ แต่ก็เห็นด้วยว่าแมงมุมเป็นสัตว์ที่มีความสวยงามในแบบของมัน แต่ก็มองว่าเป็นความสวยงามปนสยอง ที่กล่าวแบบนี้เป็นเพราะว่าแอดยังคงมีความหวาดระแวงในตัวแมงมุมทุกตัวบนโลกอยู่ดีค่ะ ท้ายที่สุดนี้หากคลิปวิดีโอมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ